เพจ แผ่นเพจนะครับแล้วก็มาดูนี่ครับพื้นซุ้มครับเดิมๆครับบางๆใสๆนะครับนี่ครับมาดูคันหน้าหน่อยครับ คันหน้านี่ครับรอยเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆอยู่ครบนะครับรูกลมนะครับ สวัสดีครับผมวิทยานะครับจากเต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอรีวิวรถสวยเข้าใหม่ขับสบายอีกหนึ่งคันนะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวคันนี้สเปคสภาพรุ่นยี่ห้ออะไรจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับปี 2016 นะครับเป็นตัว E Prerunner นะครับเครื่อง 2.4 นะครับ แรงม้าอยู่ที่150 แรงม้านะครับ และตัวนี้ครับที่สำคัญนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติครับเกียร์ออโต้นะครับขับสบายครับ6 สปีดผู้หญิงผู้ชายคนแก่คนมีอายุขับได้สบายครับไม่ต้องมานั่งเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยนะครับ ตัวนี้นะครับออปชั่นก็จะมีเป็นพวกจะมีไฟปรับอัตโนมัตินะครับเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็มี ระบบ ภายในเพิ่มความสะดวกสบายมาเยอะครับไม่ว่าจะเป็นปรับ เครื่องเสียงที่มือนะครับแล้วก็จะมีปรับนี่ได้5ระดับด้วยนะครับ ปัดน้ำฝนนะครับ สภาพรอบคันโดยรวมเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูอะไรครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกันนะครับว่าคันนี้สภาพจะสวยใสขนาดไหนครับอ่ะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่าครับ ดูจากนี่ครับไฟครับ ไฟหน้านะครับนี่ครับใสๆครับ เป็นเลนอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับจะปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยครับไฟหน้านะครับเวลาขับขี่นะครับมาดูฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงก็สวยๆใสๆนะครับรถคันนี้เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับบางๆเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้สัญลักษณ์โตโยต้าครับใหญ่ๆชัดๆเงาๆเลยนะครับรถนี้จะมีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับ เราสามารถเปิดได้ตอนขับขี่ครับเพิ่มความสว่างเวลาขับทางไกลหรือขับในต่างจังหวัดที่ไฟน้อยๆนะครับดูช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ครับเดิมๆครับมาดูไฟด้านซ้ายที่สวยเงาๆนะครับแล้วก็นี่ครับสปอตไลท์ด้านล่างมีครบนะครับ กันชนหน้าใสๆนะครับอันนี้เก็บสีมาแล้วนะครับเพราะว่ามาตอนแรกจะมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยแล้วต้องเก็บสีนะครับ นี่ครับแก้มซ้ายเดิมๆบางๆใสๆนะครับยางครับยางใหม่ครับผม ยางอันนี้ เป็นยาง265 65 10ขอบ17นะครับยางก็สภาพใหม่อยู่ครับปี2022นะครับก็ใช้ได้อีกยาวๆนะครับนี่ครับอ่ะถ่ายซุ้มหน่อยครับ ซุ้มเดิมๆสวยๆนะครับนี่ครับไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะครับ ใสๆมากครับมาดูกันที่ ประตูด้านซ้ายประตูด้านซ้ายนี่ครับบางๆเดิมๆครับมีรอย ลักยิ้มนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับไม่เยอะนะครับแล้วก็จะมีที่กัน มือเปิดไม่ถลอกกับสีรถนะครับนี่ครับมาสวยๆมีกันสาดกันแมลงมาให้เรียบร้อยนะครับจากเจ้าของเก่านะครับ มีบันไดข้างจากโรงงานติดมาเหมือนเดิมนะครับ เดิมๆนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยอะไรนะครับ แคปบางๆสวยๆใสๆนะครับ มาดูกันที่ กระบะด้านซ้ายบางๆเดิมๆครับสติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบๆนะครับ ไฟท้ายใสๆเงาๆนะครับกันชนหลังไม่มีบุบนะครับสภาพกันชนหลังสวยๆนะครับนี่ครับ กระบะท้ายบางๆเดิมๆครับ สัญลักษณ์โลโก้ Toyota Hilux E Hilux Revo นะครับอยู่ครบๆนะครับ มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะครับเปิดง่ายนะครับกดปุ๊บพร้อมไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับถ่ายแม็กไลเนอร์นะครับ นี่ครับแม็กไลเนอร์สวยๆใสๆครับคันนี้ ใช้งานมาไม่เยอะนะครับวิ่งมา130,000กว่านะครับไม่บรรทุกอะไรหนักมากครับแม็กไลเนอร์ยังถือว่าใสๆสวยๆอยู่นะครับไปดูฝั่งนี้บ้างครับ กระบะด้านข้างนี่ครับบางๆเดิมๆสวยๆใสๆนะครับเคาะนี่กอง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 เลยครับ ด้านนี้นะครับดูรอย ด้านหลังครับ นี่ครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับสวยๆนะครับขอบเดิมนะครับไม่เคยทำสีนะครับตรงนี้ มาส่วนที่แคปครับบางๆใสๆนะครับประตูขวาบางๆเดิมๆครับกองๆครับมีไฟเลี้ยวที่ กระจกมองข้างให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะครับแก้มด้านขวาบางๆสวยๆใสๆครับ เดี๋ยวเราไปดูตะเข็บภายในกันนะครับแล้วก็ ชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าคันนี้จะเดิมขนาดไหนนะครับไปเลยครับ นะครับเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าคันนี้คันหน้าจะเดิมขนาดไหนนะครับ นี่ครับเปิดขึ้นมาโอ้โหสวยๆใสๆครับดูจากนี่ขอเลยครับแผ่นกันความร้อนครับ สภาพเนียนๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับคันนี้สภาพ แผนโดยรวมครับกว้างๆครับนี่ครับสวยๆใสๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้ความเดิมจะเดิมขนาดไหนดูที่น็อตฝากระโปรงก่อนเลยครับนี่ ค่อยซูมนะครับนี่ครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยไขนะครับนี่ครับสวยๆใสๆนะครับเอามาดูซีลฝากระโปรงหน่อยครับ ซีลฝากระโปรงนี่ครับเดิมๆนะครับ สวยมากเลยครับนี่ครับฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยทำเลยนะครับ ดูน็อตแก้มครับ ดูเพจ แผ่นเพจนะครับแล้วก็มาดูนี่ครับพื้นซุ้มครับเดิมๆครับบางๆใสๆนะครับนี่ครับมาดูคานหน้าหน่อยครับ คานหน้านี่ครับรอยเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆอยู่ครบนะครับรูกลมนะครับ คานหน้าไม่เคยทำมาเลยนะครับเดิมๆนะครับฝากระโปรงก็ไม่เคยทำนะครับซีลยังอยู่ครบนะครับนี่ครับลองเอาเล็บจิกลงไปดูนะครับ จะบุ๋มแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับอันนี้คือซีลเดิมจากโรงงานแน่นอน 100% นะครับรูกลมนะครับไม่มีรอยทำสีครับซับในนี่เดิมๆเลยครับ ดูคันหน้าด้านล่างมั้งครับ Toyota Revo นะครับจะมีสัญลักษณ์รูปตัว L นี้อยู่ ทางด้านซ้ายนะครับตัว L นะครับแล้วก็จะมีเลขตรงนี้ครับเลข1นะครับสังเกตง่ายๆครับถ้ารถชนมาเนี่ยเวลาโป๊ทำสีเนี่ยเลข1จะหายไปนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัว R ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูฝากระโปรงต่อครับรอยเม็ดอาร์นี่ครับเดิมๆครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับอยู่บนสีนะครับไม่มีสีแลบครับเพราะไม่เคยทำสีนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์สวยๆใสๆเดิมๆครับ ดูซีลนี้หน่อยครับ ซีลวิ่งเป็นเส้นสวยงามนะครับไม่มีการชนนะครับ ไม่มีรอยทำอะไรนะครับนี่ครับ แล้วก็น็อตหัวน็อตครับไม่มีรอยไขนะครับ มาดูซุ้มด้านนี้ครับซุ้มเดิมๆนะครับนี่คันนี้ซุ้มเดิมครับไม่เคยทำแน่นอนครับดูแผงหลังหน่อยครับ แผงหลังนี่ก็เดิมๆนะครับไม่เคยทำสีครับคันนี้ห้องเครื่องเดิมจริงๆเลยครับนี่ครับ ดูใต้ มะกองหน่อยจะมีสัญลักษณ์ 3R อยู่เห็นไหมครับนี่ครับ เดิมๆจะมี 3R อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับคมๆครับคมๆไม่เคยทำสีแน่นอนดู รูนะครับรูเดิมๆสวยๆใสๆ คันนี้สภาพโดยรวมถือว่าใสมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ซุ้ม พวกประตูนะครับว่าประตูคันนี้ จะมีชนมีอะไรมาหรือเปล่าไปเลยครับ ครับไปดูประตูด้านคนขับกันครับ นี่ครับดูซีลนะครับ ซีลจากโรงงานจะเป็นอย่างนี้นะครับเดิมๆสวยๆใสๆครับเล็บจิกลงไปนะครับจะยุบขึ้นมาครับเดิมๆครับมาดู นี่ครับนี่ครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ สวยๆใสๆครับซีลนี่ครับซีลเดิมๆสวยๆใสๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายนะครับว่าคันนี้ฝาท้ายสวยดูจากซีลนี้ก่อนเลยครับ นี่ครับซีลฝาท้ายนะครับรถส่วนใหญ่ไม่ชนหน้าก็ชนหลังนะครับคันนี้นะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับนี่ครับซีล สวยงามนะครับไม่มีรอยแกะหรือทำมาใหม่นะครับมาดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับ ซีลท้ายสวยๆเดิมๆนะครับเดิมเส้นเอาลงเอาเล็บจิกดูครับ จะยุบลงไปนิดนึงก็จะเด้งขึ้นมานะครับแบบนี้คือเดิมครับดูขอบกระบะฝั่งนี้หน่อยครับ นี่ครับเดิมๆครับรอยเม็ดอาร์ครอยพับเบรกอยู่ครบๆนะครับนี่ครับ 4L นี่อยู่ครบนะครับไปดูประตูฝั่งคนนั่งบ้างครับ ลองซูมครับ ชัดไหมครับ นี่ครับซีลโรงงานเดิมๆนะครับเดิมเป็นเส้นสวยงามนะครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้นะครับ เดิมๆสวยๆใสๆนะครับนี่ครับซีล ดูแคปบ้างครับลืม นี่ครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยๆนะครับเดิมๆนะครับคันนี้เปิดแคปบ้างครับ นี่ครับ นี่ครับ ตูซีลโรงงานสวยๆนะครับไม่มีชนนะครับน็อตไม่มีถอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าคันนี้ภายในจะสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็ออปชั่นต่างๆเป็นยังไงบ้างครับเริ่มเลยก็ได้ครับ ดูจากแผงประตูกันครับ นี่ครับแผงประตูเดิมๆนะครับ สีนี้ออกเทาๆหน่อยนะครับแผงประตูพลาสติกสวยๆครับบางๆเดิมๆครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกหักถลอกอะไรนะครับเจ้าของนี่ใช้มาค่อนข้างจะถนอมนะครับ ที่เวลาขึ้นรถก็จะมีมือจับแบบนี้ให้ด้วยนะครับขึ้นง่ายสะดวกสบายครับ ดูเบาะนะครับสภาพเบาะ เบาะคนนั่งก็สภาพดีนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดอะไรนะครับเป็นผ้านะครับผ้าแบบผ้าหนาๆอย่างดีนะครับนี่ครับสวยๆใสๆครับ เบาะแคปหน่อยครับ เบาะแคปมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ พนักพิง เป็นผ้าแบบหนาๆนะครับ นั่งสบายครับคันนี้ ดูคอนโซลหน่อยครับ คอนโซลสภาพสวยๆใสๆนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอย แอร์แบ็กแตกหรือไม่มี เก็บอะไรมานะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับเกียร์ออโต้ครับไฮไลท์นะครับคันนี้เกียร์ออโต้ขับง่ายสะดวกสบายแน่นอนครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นบ้าง นี่ครับแผงประตูนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำเงาๆนะครับให้ความสัมผัสที่หรูหราทันสมัยครับแล้วก็จะมีปุ่มปรับกระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้าได้นะครับกระจกเป็นออโต้นะครับ เซ็นทรัลล็อกแล้วครับมีลำโพงให้ตรงนี้ครับวางแก้วได้1ใบครับใหญ่ๆครับ แจก็จะเป็นรีโมทให้นะครับแล้วก็จะมีนี่ครับควบคุมที่พวงมาลัยครับ DISP คือปรับ บอกสถานะหน้าจอนะครับอันนี้เจ้าของก็ติดมานะครับเป็นที่วางแปะมือถือนะครับเดี๋ยวจะออกให้ก็ได้นะครับหรือไม่ออกก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไป ทดลองขับขี่กันดีกว่าครับว่าคันนี้ขับขี่สภาพจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวก่อนจะขี่เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นี่ครับสตาร์ทแล้วนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้ ฟังเสียงเครื่องครับโอ้โหเสียงเครื่องนี่ นิ่งๆเลยนะครับเงียบๆนะครับไม่มีเสียง วาล์วไม่มีเสียงกระเทาะกันของเหล็กนะครับ อันนี้เครื่องดีมากเลยครับสภาพโดยรวมแล้วแจ๋วเลย เดี๋ยวเราไปลองทดสอบการขับขี่กันดีกว่าครับว่าคันนี้ช่วงล่างเครื่องยนต์อัตราเร่งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปเลยครับ นี่ครับ ภายในก็โอเคนะครับมีโหมดเกียร์ให้2โหมดนะครับโหมด Eco Mode กับ Power Mode นะครับ แล้วก็โหมดธรรมดาที่ขับอยู่ปัจจุบันนี้ครับลองกดดูครับก็จะมีขึ้นนี่ครับหน้าจอ Eco Mode นะครับถ้าเราต้องการความแรงแล้วก็นี่ครับ กดไปตรง Power Mode ครับถ้าไม่ต้องการอะไรก็กดซ้ำไปครับขับแบบปกติครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กับอีก500 โลครับ ไมล์น้อยนะครับคันนี้ มีวิทยุมีอะไรให้เสร็จสรรพนะครับแอร์เย็นมากครับแล้วคันนี้ก็เจ้าของเก่าก็จะติดกล้องจับ ภาพไว้ด้วยนะครับเวลาขับขี่ปลอดภัยเป็นหลักฐานได้หมดครับแล้วก็มีที่เก็บแว่นตานะให้นะครับไฟส่องเป็นที่ไฟกลางรถนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบขับดูครับว่าคันนี้ขับแล้วจะเป็นไงบ้างนะครับ เรามีบลูทูธด้วยครับบลูทูธที่ ต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับเพื่อความปลอดภัย ครับเบลครับ โอเคเข้าได้นุ่มนวลมากครับ ช่วงล่างนี่ถือว่านุ่มนวลนะครับ พวงมาลัยก็ไม่หนักครับเบาๆครับ โหอัตราเร่งดีนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ ขับสบายนะครับเกียร์ออโต้นี่ไม่ต้องมานั่งเหยียบคลัตช์นะครับ ซื้อรีโวไปใช้นี่ก็สบายใจหายห่วงเรื่องการซ่อมบำรุงการดูแลรักษาเลยครับ รีโวนี่เป็นรถที่อึดมากครับ ใช้ไปเลยครับใช้อย่างเดียวไปเลยครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรเยอะครับประหยัดมากเปลี่ยนน้ำมันด้วยครับซ่อมง่ายเลยครับอะไหล่เยอะ ทนทานหายห่วงครับ โตโยต้านี่ตอนนี้ยอดขายก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วด้วยครับแซงอีซูซุไปแล้วครับ ด้วยคุณภาพด้วยมาตรฐานที่ดีกว่านะครับผมว่านะครับ นี่ครับก็จะมีนาฬิกาตรงนี้ให้นะครับมองเห็นชัดเจนนะครับแอร์เย็นมากครับ อัตราเร่งดีนะครับเกาะถนนก็โอเคเลยครับ มาพร้อมกับนี่ครับฟิล์ม 3M นะครับรอบคันนะครับ อัตราเร่งนี่ กดนี่ปืดปาดดีนะครับอัตราเร่งเนี่ยรับรองครับดีกว่าอีซูซุแน่นอน ถ้าเดิมๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับอัตราเร่งนี้ครับศูนย์ดีนะครับปล่อยมือได้เป็นกิโลนะครับคันนี้ เดี๋ยวยูเทิร์นก่อนนะครับ การขับขี่ถือว่าช่วงล่างนี่นุ่มนวลมากเลยนะครับ นั่งสบายครับ นุ่มๆ ถ้าโตโยต้าไม่ดีจริงยอดขายคงไม่เป็นอันดับหนึ่งของโลกหรอกครับ นี่ครับวงเลี้ยวแคบดีนะครับ อัตราเร่งนี่ถือว่าดีมากเลยครับเป็นจุดเด่นของโตโยต้าเลยครับขับสนุกครับเร้าใจครับ กดนี่เป็นมาครับ เกียร์อัตโนมัติ6 สปีดครับประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ รอบไม่สูงครับ เวลาขับนี่จะไม่ใช้รอบต่ำได้ แบบทำให้ประหยัดน้ำมันครับ สนใจจะเข้ามาดูรถคันนี้ก็มาดูได้นะครับเต็นท์ผมตั้งอยู่แถวมหาชัยนะครับอยู่บนถนนเอกชัยนะครับถ้ามาทางจาก บางบอนหรือมาทางกาญจนานะครับก็วิ่งถนนเอกชัยครับตรงมาจนสุดเลยครับข้ามสะพานตรงพระราม2มานะครับ ตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอเนี่ยครับโรงพยาบาลเอกชัยอยู่สีเขียวๆเนี่ยนะครับ ต่อ นี่ครับพอเจอโรงพยาบาลเอกชัยสีเขียวนะครับเราก็ชิดขวานะครับ ชิดขวาเพื่อจะยูเทิร์นครับพอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บก็เจอเต็นท์ผมปั๊บเลยนะครับ นี่ครับชิดขวาปุ๊บ เดี๋ยวครับจะเจอยูเทิร์นมาข้างหน้าอีกนิดนึงครับประมาณ100 เมตร แล้วก็ยูเทิร์นได้เลยครับจะเจอเต็นท์รถบ้านคุณวิทยาเลยนะครับ อยู่ติดกับธนาคารกสิกรนะครับเต็นท์รถยูเทิร์นแล้วเจอทันที คันนี้พอภาษีพรบมีครบนะครับไม่มีขาดนะครับ ป้ายนี้ใช้ได้เกี่ยวยาว นี่ครับพอยูเทิร์นเสร็จก็ชิดซ้ายเลยครับเข้าเต็นท์ได้เลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ มีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างนะครับ ครับสำหรับราคา Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับปี 16 นะครับเราตั้งราคาไว้เพียงแค่ 428,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้ามาดูมาทดลองขับได้นะครับราคายังไงต่อรองกันได้นะครับของแถมมีให้อีกมากมายครับ สุดท้ายนี้ก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยครับเราก็จะทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆนะครับลืมบอกไปครับคันนี้นะครับลูกค้าดีเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car